เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus New MG VSHEV ไก่ทอด KFC
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มนะครับ และคณะกรรมการที่น่ารักทั้งสามท่านพี่ไก่พี่ผัดไทยและพี่ธงธงครับ
Good morning แล้วเรามา Good morning
และช่วงนี้สนับสนุนโดย ตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus รถยนต์ MG และ KFC
ขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณมากค่ะ
ผมต้องเชื่อว่าในนี้เนี่ยต้องมีคนชอบซีรีส์5เรื่องภาคแรกเรื่องอะไรครับ
จุฑาเทพ
คุณชายจุฑาเทพ
ถูกต้องครับ
เราเล่นด้วย
แต่ตอนนี้มีซีรีส์ภาค 2 แล้วนะฮะ เป็นซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหม
ดู
ก็รู้ด้วยวันนี้นักแสดงของเราหรือแขกรับเชิญของเราครับมาจากหนึ่งในซีรีส์นั่นก็คือเรื่องละออจันทร์
ใครเป็นคนจัดอันนี้พง
พี่ออฟพงษ์พัฒน์เราไปเจอกับแขกรับเชิญของเราดีกว่าครับนั่นคือป๊อกทัชธรและออมกรณ์นภานะครับ สีขาวเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ ในเรื่องรับบทเป็นอะไรผมต้องบอกเลยว่าเขา casting ซีรีส์ชุดนี้นานกันมากเลย
cast อยู่เป็นปี
ใช่ครับ
ไหมคะ
ฮะแล้วในเรื่องเนี่ยรับบทเป็นอะไรเล่นคู่กันเหรอ
เล่นคู่กันครับ
คู่กันอุ้ยตายจริงเหรอสวีทกันมากเลยป่ะในกองในฉากอ่ะ
นิดนึง
อยากเล่นกับออมบ้าง
ให้ผู้ชายพูดให้ผู้ชายพูดพี่จะฟังแม่เขา
อ๋อจะฟังแม่
กูกับพิษอยู่
แม่เขาชื่อคุณก้อยใช่ไหมคะ
แม่เขาชื่ออะไรนะ
กล้องรับเลยค่ะแม่เขานั่งอยู่ตรงนั้นค่ะ
ก้อยนฤมลค่ะ
นี่ครับนี่ครับ
แม่เขานั่งอยู่นั่น
ไหนป๊อป
ครับ
เหล่าซิยังไง
ก็ในเรื่องเนี่ยเล่นเป็นคู่หมั้นกันใช่ครับผมเป็นทหารพันเอกวชิระวงศ์สวรรค์ครับ
แล้วทำไมไปปิ๊งกันได้อะในเรื่อง
เหมือนเราเรียนที่ต่างประเทศด้วยกัน แล้วก็เจอกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแอบชอบเขา และในเรื่องเนี่ยก็ถึงตอนที่
อย่าเล่าอย่าเล่าอย่า
แล้วเรื่องจริงได้แอบชอบเขาบ้างไหม
อ๋อไม่ครับเป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อน
แม่เขาอยู่นี่
แม่ถ้าแม่ไม่อยู่นะ
ถ้าแม่ไม่อยู่อาจจะพยักหน้าก็ได้ เป็นไงออมเรื่องนี้สนุกไหมตอนถ่าย
ออมนะคะ รับบทเป็นหม่อมหลวงกันธิกาจุฑาเทพ
เป็นลูกของใครในเรื่องเป็นลูกของใคร
เป็นลูกของราชานนท์คุณชายคุณนายราชานนท์กับคุณแม่สร้อยฟ้าค่ะ
character ยังไงเราต้องเรียบร้อยไหมเพราะว่าแบบ look เราดูเรียบร้อยมาก
จริงๆในเรื่องอะเราไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยมาก แล้วก็เป็นแบบคล้ายๆอย่างนี้แหละแค่จริงจังเวลาทำงาน
อุบไปแค่นี้ดีกว่ามาเรื่องทำอาหารบ้างดีกว่ารายการของเราต้องทำอาหารเป็นมีใครทำอาหารเป็นบ้างไหมครับออมเคยมาแล้ว
ใช่เราออกแนวขี้โมอยู่แล้วว่าหนูทำเก่ง หนูทำเก่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วคุณชายล่ะครับคุณชายป๊อป
ผมก็พอทำได้นิดหน่อยครับ
อะไรบ้างที่บอกว่าพอทำได้
ไข่เจียว
เอาเป็นว่าวันนี้ต้องทำให้อร่อยนะ
ได้ครับ
พร้อมไหมจ๊ะทั้งสองท่าน
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วประจำที่ได้เลยครับ
ของผมมัน
มาครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมนะฮะเมนูปริศนาทายภาพนะครับถ้าใครทายถูกนะครับคุณก็จะได้จับ CMC เลือกวัตถุดิบของเรา9อย่างผู้ที่แพ้เลือก6อย่างนั่นเองนะครับมาเมนูปริศนาทายภาพ มันเป็นเกมความจำให้ดี มีอะไรบ้างในนี้
หนูจำไปแค่2อย่างเองอะ
คำถาม มีอยู่ว่า อะไรเอ่ยในนี้ซ้ำกัน6ภาพ
ใครสุดก่อน
ใครออม ตอบว่า
อกไก่
อกไก่ถูกไหมครับ ถูกต้อง แล้วทำไมออมรู้อะ
นั่นน่ะสิสงสัยเก่งแน่เลยอะ
เดาใช่ป่ะอะไรที่เกี่ยวกับไก่อะตอบยังไงก็ถูก
เป็นมงคล
งง ออมครับเจอตรงนี้เลย CMC อกไก่ดีไหม
ดี อกไก่ว่าดีแล้วถ้าตูดไก่นี่อร่อยมาก
ตีนไก่
ตีนไก่นี่อร่อยกว่านี่
อุ้ย
ขอไปเปื่อยแล้ว
มาออมครับ9อย่างให้พี่ครับทีละอัน มาอันแรกเป็นอุ้ยดีเลยหมูสามชั้นได้เนื้อแล้ว มาอันที่สอง
ไม่ถามมาว่าหยิบได้อะทำเป็นหรือเปล่า
ก็ไม่อุ้ยเนื้ออีกแล้วปลาทู อะไรอีกอ่ะ อุ้ยเนื้อไก่อุ้ยเปลี่ยนที่บ้างและต่อไปปลาช่อน
เริ่มกลัวแล้วค่ะต่อไปมันต้องใช้ครบไหมคะ
ต้องใช้ครบ สวยสั่งเลยอันต่อไปเป็นโอเคดีขึ้นมาหน่อยถั่วฟักยาว อันต่อไปเป็นอ๋อ ผักชีฝรั่ง อะไรอ่ะ อันที่8ตะไคร้ และอันสุดท้าย หอมแดงไป มาป๊อปครับ6อัน อันแรกเป็นอุ้ยเส้นจันทร์ ต่อไปโหระพา เนื้อไก่ อันที่สี่เป็นผักชี อันนี้ เนื้อหมูเฮ้ยได้อยู่นะอันสุดท้ายครับหัวไชเท้า
โอ้โหแล้วน้องออมมาได้เนื้อไปถึง4อย่างเลยนะครับแหมได้เยอะก็คิดเยอะนะครับเราว่าจะทำอะไรล่ะงานนี้ปรึกษากรรมการไม่ได้แล้วก็ปรึกษาคุณแม่ก้อยแทนนะครับผมส่วนน้องป๊อปแล้วก็ได้ของมาแล้วก็ไม่เลวเลยทีเดียวเราหวังว่าวันนี้ละกรรมการของเราจะได้กินของอร่อยๆแน่นอน
อยากให้ทั้งสองท่านเนี่ยคิดก่อนว่าทำเมนูอะไรแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามา cooking กัน
พี่ป๊อปได้อะไรคะ
ผมได้เนื้อไก่กับเนื้อหมูครับ
ก็ได้เนื้อไก่เหมือนกันโอเคค่ะแล้วก็ปลาทูค่ะปลาทูค่ะแล้วก็ปลาช่อนค่ะหนูได้ถั่วฝักยาวค่ะ
ขอบคุณครับ เส้นจันทร์ ในนี้ครับ
ผักชีฝรั่ง อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
1 2 3 4 5 6
ไปเรื่อยจ้ะแล้วก็ตะไคร้ค่ะ
ผัดไทยอะครับผัดไทยไก่ แต่มีหมูด้วยผัดไทยไก่กับหมู
ได้วัตถุดิบปลาที่ไม่เคยกินด้วยซ้ำปลาอะไรนะปลาช่อนผักก็เป็นผักที่เราไม่กินด้วยค่ะทั้ง3อย่างเลยก็คือ ถั่วฝักยาวนะคะเราก็ไม่เคยกินเลยค่ะไม่ชอบด้วยแล้วก็ผักชีฝรั่งไม่เคยเห็นหน้าด้วยนะคะแล้วก็ หอมแดงค่ะหั่นไม่เป็นด้วยค่ะ แต่ว่าอันนี้ยังกินได้อยู่นะคะตะไคร้ค่ะเคยเจอใน หล่น
แต่เขามีเนื้อเยอะกว่าผมว่า ก็น่าจะพอได้อยู่ครับ อยากได้ตัวช่วย
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม ไลฟ์ลี่ ทิพยประกันภัย
กลับมาช่วงที่2ของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตาแม่ประนอมไลฟ์ฟรีและทิพยประกันภัย มีใครแบบไม่อยากใช้ตัวช่วยไหมแบบทำเองเลยอะไรเงี้ยแบบสปอร์ต
ทำเองทำเอง
ทำเองไหมเอาไหม
หนูเชื่อว่าพี่ป๊อปต้องอยากทำเองแน่ๆ
เอาไหม
ไม่เอา <laughs> อยากได้ตัวช่วย
ไม่ แล้วหนูว่า
อ๋ออยากได้
<laughs> กติกาง่ายๆครับเราจะมีไข่ทั้งหมดในนี้6ฟองนะครับ3ฟองเป็นชื่อคณะกรรมการนะที่จะมาช่วยเราในวันนี้ส่วนอีก3ฟองไม่มีชื่อคณะกรรมการช่วยตัวเองนะจ๊ะ
ค่ะ
อาม
จ้ะ
ตอบถูกใช่ไหม
ใช่
จับไข่พี่เฮ้ยจับไข่ไป หนึ่งใบ
ใส่ชื่อแม่น้องออมเข้าไปด้วยได้ไหม
เขาอยากมาทำเองนะพี่ก้อยมาเดี๋ยวพี่เปิดให้ หนูอยากได้ใคร
ได้หมดเลยค่ะไม่ว่าจะใครก็ได้หมด
ได้หมดเลย แต่หนูไม่ได้ใครเลยค่ะ ป๊อปเรามีโอกาส
ครับ
เรามีโอกาสสูง
พี่ป๊อปความสัมพันธ์ของเราอ่ะ
อันนี้แหละครับ <laughs>
ป๊อปอยากได้ใคร
เอาพี่ไก่ครับ
พี่ไก่
โอ้ยพี่ไก่ถึงกับเป่าปากเลยทีเดียวนะครับมาสรุปว่าน้องออมแล้วก็ดวงดีจับของมาได้เยอะแยะละอาจจะจับไข่นะแล้วก็ดวงก็ตกไปหน่อยหนึ่งก็ต้องช่วยตัวเองนะครับเอ้าแต่เชื่อว่าความน่ารักอย่างนี้ละกรรมการละต้องแอบมาช่วยแน่นอนและน้องป๊อปแล้วก็ดีทั้งของแล้วก็ดีทั้งคนช่วยเลยนะครับนั่นละสบายละครับผม กรรมการอีกสองท่านละก็เชิญตามสบายเลยนะครับ
มา
อยู่แต่เจ้าก่อนเลย
และต่อจากนี้ไปมวลมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่จะได้เป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลย
นี่ออกจากเรือนตลอด
ทอดในหม้อเนาะ
เฝออ่ะเวียดนามนะ
ใช่ครับ
น้ำมันอยู่ไหนอะ
มีเส้นนี่หว่า
นี่
ผัดไทยครับ
เธอทำไงป๊อปเธอบอกฉัน
หนูจะทอดทุกอย่างเลย
จบปัญหาไปได้สวยนะครับก็ทอดมันทุกอย่างไปเลยสิครับส่วนน้องป๊อปแล้วก็เทน้ำลงไปลวกเส้นจันทร์ก่อนเลยแน่ๆ
หมูเธอไม่ต้องเอาหนังนะฉันออกให้
เอาทีอย่างนิดหน่อยพอ
เอาอย่างนิดหน่อย
ได้ค่ะ ใส่ปลาเลยเหรอแม่
หมูเอาหมูก่อน
หมูก่อนนะ
ออมพี่มีตัวช่วยให้
ฮะ
นี่เลยน้ำพริกเผาไทยตาแม่ประนอมพี่ต้องบอกเลยนะครับว่าใส่อะไรก็อร่อยนะครับที่สำคัญครับไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สีไม่ใส่สารวัตถุกันเสียนะครับและนี่นะสูตรนี้บอกเลยนะว่าเหมาะกับพี่ผัดไทยและพี่ธงนะครับเพราะเป็นสูตรน้ำตาล 0% เพราะเขาใช้สารสกัดจากหญ้าหวานนั่นเองครับ
สุขภาพค่ะใส่มาลูกใส่มา
โอเคใส่อีกหรือว่าเราครึ่งแบบนี้
เครื่องมันไม่
โอ้ยหนาว
และอันนี้เปลี่ยนเป็นก๋วยเตี๋ยว
นึงเราตัดหางออกได้ไหมอ่ะ
ป๊อป
ครับ
พี่ทำอะไรอ่ะ
นี่เป็นอะไรอ่ะ
ผัดพริกแกงครับ
อะไรนะ
เส้นจันทร์ผัดพริกแกง
เส้นจันทร์ผัดพริกแกงทำไมเธอยิ้มหล่อจังเลยอ่ะ
ไปทั้งตัวเลยได้ปะอย่างนี้เหรอคะ
หั่นลงไปก่อนหั่นลงกดแล้วเฉียงไปทางนู้นเฉียงไปทางหาง
เรามาต่อกันที่น้องป๊อปแล้วก็กำลังลวกเส้นจันทร์อยู่นะครับนะและน้องออมแล้วก็กำลังเอาสัตว์ทั้งหลายที่เลือกมาได้ทอดลงไปพร้อมกันหมดในหม้อแล้วล่ะครับผม
เราก็ต้องผัดพริกเผาด้วย
เอานี่ก่อนลูก
อันนี้บ่นกับใครคะอันนี้บ่นกับใคร
พูดคนเดียว
พูดคนเดียวเฮ้ยบังเอิญฟังบังเอิญได้ยินน่ะ
ปวดหัว
คุณผู้ชมคะเนื้อสัตว์มากก็ใช่ว่ามันจะสร้างความอร่อยให้กับเรา แต่ว่ามันสร้างความหนักใจให้เพราะไม่รู้จะทำอะไรดี
ใช่ค่ะ
ปลาสองเนื้อสองเอาสิคะหอมหัวใหญ่ที่คุณได้มานั้น
หั่นยังไง
ซอยให้ละเอียดเลยลูกระวังมือเด้อ
ค่ะ
ปอกเปลือกก่อนไหม
ปอกแล้ว มือ
พริกแกงเผ็ดนะครับ
อย่างนี้เธอเอาหอมมา
พริกแกงแดง
ป๊อปเป็นไงบ้าง
ได้อยู่ครับ
ลวก
ผมว่าผมชนะแน่นอน
เฮ้ยป๊อปผมไม่เคยเห็นป๊อปมั่นใจขนาดนี้เลยอ่ะ
ป๊อปว่าอะไร
ป๊อปบอกผมชนะแน่นอน
วันนี้นะออมมือ
อ๋อออมมือป๊อปก็เลยชนะ
ใช่
โอเคครับ
พูดตรงคือถ้าออมไม่ออมมือให้พี่ป๊อปอะ
เขาหั่นฝั่งนู้นลูก
ตายแล้วตายลูกสาวแม่เอ้ยหั่นตะไคร้จากข้างตูดไม่หั่นหัวฉันจะหั่นหัวหั่นตะตูดสวย
สวย
การเป็นแม่สีเรือนนั้นกูให้ติดลบล่ะ
อันนี้สวยหรือนก อ๋อ
ตลกก็นกอยู่ดี
อ่ะนี่เธอด่าฉันเหรอ
เอาละเข้าตัวพี่ธงเฉยเลยล่ะว่าแล้วก็หั่นถั่วฝักยาวต่อเลยดีกว่า และน้องป๊อปแล้วก็เติมน้ำลงไปในผัดพริกแกงแล้วล่ะครับอาที่ใช้หัวไชเท้าเป็นวัตถุดิบด้วยอ่ะแปลกดีจริงเชียว
หนูจะเอาไปผัดพริกเผาอ่ะ
อันนี้เหรอ
เออหรือว่าไม่ควร
ควรนะ
ไปทำเป็นน้ำจิ้ม
ก็ควรไปในน้ำจิ้ม
น้ำตาลนะ
น้ำจิ้มนะคะ
ตอนนี้คือมันเร็วมากเลยนะมัน10 กว่านาทีเลยนะเราอ่ะ
ช้อนนี่เดี๋ยวก่อนน้ำจิ้มนะคะทำยังไงวะ ชิมก่อนรสชาติเป็นยังไงเธอชิมแล้วเธอจะทำได้
ไม่ได้ป๊อปเส้นเดี๋ยวเส้นมันไอ้นี่
ชิมเยอะเลยเหรอ
มันเป็นยังไง
เอาเยอะๆไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยว
แล้วแต่หนู
ต้องใส่น้ำปลานิดนึง
ให้มันให้มีความ
แล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึง
ครับ
เหลือเวลาอีก8 นาที
ก็อร่อย
อร่อยมาก
ป๊อป
เหมือนซื้อมา
ป๊อปร้านไหนวะกล้าพูดเลย
ใส่ไหม
พระคุณแม่ อันพระคุณแม่นับขนาด
ไม่ต้องร้อง
อ้าวไม่ต้องเหรอ
เธอควรทำให้มันสุกนิดนึง
ใช่จริงๆ
ต้มเหรอ
มันจะแข็งไป
จะต้องลวกต้ม
เออได้เดี๋ยวอันนี้ใส่ก่อน
จริงมันจะแข็งไป
เอาไปต้ม
อร่อยป่ะ
อร่อยครับ
สรุป
เขาบอกอร่อยครับ
คั่วไป
คือตอนนี้เหลือแค่ทำให้มันเข้าเนี่ย
มันจะหอมขึ้นมา
หมูเนี่ย
มันหอมแล้ว
เรียกว่าอะไรในปากผมชนะแน่นอน แต่ว่ายังไม่เห็นฝั่งนู้นแล้วทำอะไร
ขิงไปซะก่อนแล้วล่ะฝั่งนี้เราก็ผัดถั่วกับหอมแดงเล่นอยู่ล่ะครับป๊อปเอาไปใส่ในน้ำพริกเผาด้วยละสงสัยทำน้ำจิ้มสูตรเด็ดแน่นอน ส่วนผัดพริกแกงของน้องป๊อปแล้วก็ใกล้เสร็จแล้วแล้วก็ขอชิมซะหน่อยดีกว่า
แล้วก็ควรเข้า
ได้ครับแต่ว่ามันจะแห้งไปไหมครับ
นี่
อ่ะเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว อร่อย หอม
มันแห้งอะ
แห้งเกิน
มันแห้งเกิน มันจะซึมเข้าเนื้อยาก
เอาให้เขาชิมว่าอร่อยอ่ะ
เออโอเคโอเค ชิมให้มานะ
แอร์ลงมา
ไม่แห้งครับได้
อร่อยแหละ
อร่อยอย่างกับซื้อมาเอาฝา
เฮ้ย
อร่อยก็
สีแดงเสร็จเป็นแรก
เสร็จแล้วเหรอ
น้ำจิ้มเขาแล้วก็ของทุกอย่างทอดแล้วมาจิ้มกิน
เอออย่างนี้เลยแล้วเราก็ อย่างนี้อย่างนี้
เราก็ไม่ใช่ผู้ช่วยเขานะคะ เราก็เป็นแค่ผู้สังเกตการณ์แต่ก็อดไม่ไหวที่จะแบบว่า
แนะนำ
แนะนำ
ต้องบอกว่าเราทิ้งสายตาละสายตาจากน้องออมไม่ได้เลย เพราะว่ากลัวกับข้าวไม่สุก
หั่นอะไรนะตะไคร้จากหางอ่ะ
หั่นตะไคร้จากหางขึ้นหัว หัวหอมหั่นทั้งเปลือก คุณพระ
ของพี่ก็น้องป๊อปคือ เป็นคนที่ทำอะไรเป็นนะรู้ว่าอะไรควรจะใส่อะไรตรงไหนแล้วชิมยังไง
จริง
ทำแบบนี้แบบนี้อ๋อเหมือนแกงใช่ไหมครับเขารู้เลยว่าจะทำอะไร
คืองานนี้บอกเลยถ้าออมชนะนี่คือ Amazing
เนาะ
อ่ะอย่างน้อยก็ผักชีฝรั่งนี่แหละ
เฮ้ยลืมใช้ผักชีฝรั่ง
ไม่อันนี้เป็นเคียงได้
อ๋อโอเค
อ๋อมันเป็นอาหารใช่ไหมอ่ะเสร็จแล้วเอาฝาปิดลงปิดเอาเงินข้างล่าง
โอเค
มึงกล้าเสร็จด้วย
สีเขียวเสร็จไปดีที่สอง ครับผมวันนี้ทางรายการลิ้นไก่นะครับก็มีผลิตภัณฑ์นะครับจากน้ำพริกของไทยตราแม่ประนอมนะครับตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยนะครับมอบให้แขกรับเชิญทั้งสองท่านด้วยครั
บไปอยู่ในครัวปรุงรสให้อร่อยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกัน
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
กลับมาที่สุดท้ายของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเป๊ปซี่ อร่อยไหม
อร่อย
ชิมยัง
ชิมแล้ว
ชิมอะไรหรอ
ชิมน้ำจิ้ม
อร่อยมากนี่
ผมว่าไม่พูดดีกว่า
ไม่พูดอ่ะแล้วตอนแรกพูดเยอะเลย ตอนแรกที่ปั๊บบอกพี่ว่าอุ้ยอร่อยอย่างกับซื้อมาคืออะไร
เพราะว่าคำว่าอร่อยมันน้อยไปครับ
อร่อยโอ้ ต้องใช้คำว่าอะไรอ่ะป๊อปถึงจะบอกอาจารย์เนี่ย
ต้องใช้คำว่าขึ้นสวรรค์กินแล้วขึ้นสวรรค์เลย
กินแล้วขึ้นสวรรค์
อ่ะแน่ใจนะพี่จะได้รู้ว่าพี่จะไปไหน
และเมนูนี้มีชื่อว่า
ผัดพริกแกงเส้นจันทร์สุดสวรรค์ครับ
โอ้ยสุดสวรรค์
เออชื่อดีมากเจอกันสารสี
จะมาดูกันว่าเป็นคุณชายขี้โมหรือเปล่า
แต่หอมนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยป๊อป ยังไม่ได้บอกว่าอร่อย
อร่อยเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งดีใจไป
อร่อยเลย
เฮ้ยจริงเหรอพี่พัด
เผ็ดพอดี
หวานเผ็ด
ลิ้นป๊อปดีขนาดนี้เลยเหรอ
เผ็ดกะทิด้วย
เดี๋ยวจะไปเป็นเชฟนะครับไม่เล่นละคร
โอ้
ถ้าฉันเป็นคู่ต่อสู้กูกลับบ้านแล้วนะ
งั้นสวัสดีทุกคนก่อนนะคะ
อ๋อเราต้องสู้
อ๋อโอเค
พี่ไก่ค่ะเมนูนี้แนะนำว่าต้องขึ้นวลาวิวค่ะ
และทีนี้ก็บอกว่าอร่อยเหมือนซื้อมาเรื่องจริงของเขา
อร่อยถอดวิกไหม
ไก่ดีด้วย
อย่าถอด
ไก่
เฮ้ยของจริงว่ะป๊อป ผมก็กลัวนะ
ออกรายการมาไม่เคยอับอายขนาดนี้มาก่อนเลย
และเมนูนี้มีชื่อว่า
เนื้อสี่กษัตริย์ตายที่สี่แยกค่ะ
สี่กษัตริย์ตายสี่แยก
ใครตายครับพวกพี่เหรอ
อร่อย
อร่อยอร่อยลืมตายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
นี่ของเส้นเหรอ
อร่อยอยู่ตรงนี้อร่อยอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
อ่ะ
ต้องทุกเนื้อนะมันตายสี่แยก
มันตายสี่แยก
อ๋อรถบรรทุกปลารถบรรทุกหมู
ประสาน
รถบรรทุกไก่รถบรรทุกประตูมาประสานงานกันที่สี่แยก
เราจะไปด้วยกัน ความดีทั้งหมดยกให้น้ำพริกเผา ขอโทษนะออมนะ
เหนียว ว่าหมูเหนียว
ไม่มีใครกินเลยอะคายหมดเลยอะ
ไม่ได้
ขอโทษนะอย่าหาว่าของกินมาเล่นนะ
ไม่น่าขอโทษ
ปลาหัวหมาแตก
ผมไม่ต้องบอก
ไม่ต้องบอกอะไรไม่ต้องอธิบาย ไปเพื่อนพวกเรา
กลับหลังไปเถอะ
โอ้ย และสีที่ชนะได้แก่ ยกครับ
ออมดูนี่
ออมครับ
ออมครับ
ป๊อปครับสีแดงครับยังไงครับป๊อปชนะได้ไงฮะ
มึงยังต้องถามอีกเหรอ
ชนะขาดลอย
นี่ถ้าเราไม่ไปยืนเฝ้ากันเขาทำนะกูว่านะหมูเหมือเนี่ยไม่สุกหรอกนะ
ก็เมื่อกี้ขอโทษคุณผู้ชมไปแล้วที่ปลาคืออยากให้รู้ว่ามันแข็งไงมันแข็งจริง
พี่ไก่ยังไงฮะ
สงสารหลาน
ครั้งหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะเอาละป๊อปได้เข้ามาที่แจ็คพอตครับ เย้ และสีที่เข้ามาชิงแจ็คพอตกับเราก็คือสีแดง
ใช่
ป๊อปสีแดงป๊อปป๊อปป๊อปโอ้ยพี่จะหายรู้ว่าออมนะฮะกติกาง่ายๆครับเราจะมีตั้งแต่0 บาทถึง 20,000 บาทนะส่วน55อยู่ไหน5 5 5 5 ตรงนี้ไม่ใช่เงินรางวัลแต่เป็นหัวเราะสมน้ำหน้าจ้า มาป๊อปถ้าพร้อมแล้วหมุนลงแรงๆได้เลยครับ
แรงแรง
เออ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ชัดเจน
มักน้อย
1,000 บาทหารกี่คนครับหาร 5 คน หาร 5 คน สุดท้ายครับให้ทั้งสองท่านฝากผลงานกันหน่อยครับ
ครับก็ฝากผลงานละครที่จะออนในเดือนเร็วๆนี้แล้วกันครับเรื่องละออจันทร์ครับเป็นหนึ่งในซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมครับ
ครับผมอ่ะออมค่ะ
ค่ะของออมนะคะก็เป็นซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมเหมือนกันค่ะเรื่องแรกเลยเรื่องเดียวกับพี่ป๊อปชื่อละออจันทร์นะคะแล้วก็จะมีกำลังจะถ่ายทำค่ะเป็นซีรีส์ยูริ ใช่ชื่อว่า
ช่องสาม
ใช่ค่ะเรื่องแรกของช่อง 3 เลยชื่อว่าใจซ่อนรักนะคะ The Secret of Us ค่ะแล้วก็มีภาพยนตร์ด้วย
โอ้ยงานเยอะ
ใช่เป็นภาพยนตร์กำลังจะฉายในโรงหนังค่ะ
เรื่อง
ชื่อเรื่องยังบอกไม่ได้ตอนนี้แต่เรา feel ขายของอยู่แล้วใช่ค่ะ
แล้วหนูเป็นลูกใครคะ
ลูกแม่ก้อยนฤมลค่ะ
โอเค
แล้วก็ขายของแบบโสดจีบได้ค่ะ
น้องพี่มันต้องอย่างนี้ โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับในวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 8:15 วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนังที่ดีต้องมี 4 ภาค
มหากาพย์
พี่นาคภาค4เป็นไงฮะ character ในเรื่องยังเหมือนเดิมไหมหรือว่ายังไงฮะ
ก็ในเรื่องเป็นเล่นเป็นสาวสอง
เป็นตัวจริงเธอเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็นค่ะแม่ นี่ด้วยเหรอ
ด้วยสิใส่ไปปนๆกัน
ต้องใส่นี้น้ำปลาเนี่ยเพื่อน
ไม่ต้องใส่พี่
อันนี้ช่วยหรือว่าอะไร
ซอสพริกใส่
ของพี่เสร็จแล้วเหรอของพี่เสร็จแล้วเหรอ
ไม่ใส่ซอสดีกว่าเนาะ
ไอ้ฮื้อนี่มันแปลก